แล้วเต็มเราเนี่ย
อัน
ถ้าใส่ได้เอาถ้าใส่ได้เอาช่างโมผมไม่กล้าไปใส่แล้ว
อัน มีถังเลนไหม
ทางอะไร
ถังน้ำมันเลน
ทางน้ำมันเลนไม่มีต้องสั่ง
สั่งวะสั่งให้พี่หน่อย ใส่บังโคลนเลนให้พี่ด้วย
อันนั้นใช่ไหม
ใช่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน คือลูกค้าอยากได้ <laughs> บังโคลนเลดถังน้ำมันเลด เออ
เดี๋ยวผมจะได้โทรตามเขาเลยนะ
เท่าไหร่
ของไทยหรือของยังไง
สั่งมาเลย กี่ลิตรนะ
เอากี่เอากี่ลิตรเหรอมีร้อยลิตรกับร้อยห้าสิบ
เอาร้อยลิตรพอ ร้อยลิตร ช่างเม ทำอะไรครับดิ
เชื่อมอยู่
โอ้ เอาน้ำตาลไหมครับ ไม่น่าถามเลย เชื่อมอยู่ อืม
เอาผมพูดที่แล้วเชื่อมอยู่เนาะ
ฮะ
รถพี่เสร็จแล้ว
รถผมอ่ะเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
หีความ
แน่
ไปดูก่อน เจ้าคุณเงิน
เชื่อมยังไม่เสร็จ
อ๋อ
ส่งได้ไหม
ฮะ
ส่งได้ไหม
แจ๋ว
รู้จักเนาะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋วเฮ้ยอย่าลืมยันให้ผมนะ เนี่ยยันยัง ยันข้างบนด้วย
ลงบนด้วยบ่
ใช่ อันนี้ยันข้างล่าง เดี๋ยวให้แกยันข้างบนให้อีก นี่
มาเที่ยวบุบิ
ก็รอเชื่อมเต็มนะครับอันนี้ยังไม่เชื่อมเต็ม
มาที่
นี่ครับอันนี้โอ้โห หนามาก นี่ ห้าหุน อืมนี่ครับ ฝาท้ายนี่หนัก <laughs> แน่นอนครับ นี่ครับ โอ้สุดสุดสุดจัดสุดจัด ถ้าใส่ ต้องหาเพลามาใส่เนี่ย นี่ครับแบบนี้มันผมว่ามันแข็งแรงนะ เนี่ยเวลา เรียกอะไรดีดฝาทงฝาท้ายเนี่ยตรงนี้มันแบบแข็งแรงอ่ะ นี่ครับ ทรงก็จะ โหดๆหน่อยครับกระบะ ไฟท้ายก็น่าจะเอาอันนี้แหละเพราะว่ามันสวยนะ มันมีเลด อืม อันนี้ก็คือดามไว้เฉยครับอันนี้เอาออกครับเอาออก ภายใน ไม่รู้ว่าช่างต้นมาถอดไปหรือยังนะเห็นว่ามาถอดมันโอ้ยังครับ ยังไม่ถอด ก็รออะไรครับชุดนี้ น่าจะกำลังเดินทางมาครับ
กินข้าวเสร็จที่ไม่เรียน เดินมองยังเจอ
ไม่รู้ว่าพี่นนท์รถดั้มซิ่งจะ เพ้นอะไรหรือเปล่าตรงนี้นะครับต้องรอติดตามดู มันก็มันเลยเสานิดเดียวเองนี่ประมาณแค่มิลเดียวเองนะ ไม่มีปัญหาแค่นี้เพราะว่าตรงนี้เราแปะเลสปุ๊บ มันก็จะน่าจะรับกันพอดี อันนี้ยังไม่ได้ทำนะครับตรงนี้ เปิดปิดฝาข้าง
ตกยังไงน้องมีเฮ้ย รถรถเนี่ยปูนมองไงเฮ้ย มีออเดอร์ใครตรงใครเตะ
ปิดตายครับไม่ต้องเปิด
เราต้องรู้ไม่กันยาวเอง
อันนี้เปิดได้ ข้อเสียของเปิดได้คือ ถ้า ถ้าเนี่ยชุดเนี้ย คือหลุดมีปัญหา นะครับ ไอ้นี่ก็มีปัญหา นะครับ เนี่ยสิ่งสำคัญไอ้นี่ ต้องทำให้มาตรฐานนะครับ ผมว่าถ้าไม่ต้องขนอะไรนะผมว่าปิดตายเลยดีกว่า แต่ถ้าใครจะทำมาเพื่อขนรถไถก็ ต้องทำแบบนี้แหละ ฮะ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ สั่งกันได้ครับ สเปคไหน ชอบแบบ ระแนงสองไม้ ระแนงสามไม้ ระแนงสามไม้ก็ คนยกก็จะหนักหน่อยนะครับ พี่น้องนะครับ หนักหน่อยนะ ต้องคนแรงเยอะ แต่ว่าสเปคนี้นะครับ สเปคนี้วิ่งงานเหมานี่ ไม่ต้องสืบครับ
ไปเหล็กนี้ด้วยออกไปเลย
ฮะ
ไปออกไปเลย
ก็ไปหาว่ะ
พี่อันหาให้แล้ว
หืม
ให้พี่อันหาใส่ให้แล้ว
นี่ ของกระตุงอะเยอะ ไปเอาของกระตุงมาใส่ว่ะ เออ สเปคนี้งานเหมานี่ไม่ต้องสืบ กำไรแน่นอนครับ ทางงานเที่ยวก็ ยกระแนงออก ทางงานเหมาก็ใส่ระแนงเข้าไป อันนี้จะเพ้นอะไรตรงนี้
ไม่รู้
ฮะ เพ้นชื่อเหรอ เพ้นชื่อช่องเหรอ อันนี้ก็จะตัดมุมให้ครับ ก็ ไอ้คุณทองไม่ได้ตัดมุมนะ โอ้ โอ้ ทีมงานนี้ยังน่าเชียว บารถเมนตะคลังคลัง อืม
คุณทองมันใหญ่กว่านี้ไม่ใช่บอก
ฮะ
เนาะพื้นตรงเนี้ย
ใหญ่กว่า
เพราะว่าใส่เหล็กนี้บางกว่าใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้เลย เหมือนรถห้างเลย
ฮะ
เหมือนรถห้าง
รถห้าง รถเสียบอกรถห้างอ่ะ
รถออกใหม่
โอเคไหมนี่
เนี่ย
หืม
ประมาณนี้เลย
จะใส่บังฝุ่นเหมือนกันไหม แบบนู้นไหม
แต่หน้าเต็มเหมือนกัน
อืม ไม่ได้ใส่ท้องช้างใช่ไหม
มาก
ท้องช้างมันเป็นไร ฮะ
รองเท้ามันขาดเลย
ดินมัน
โอ้
<laughs> ดินมันชอบ
โอ้
ท้องช้างอ่ะ ปัญหาคือดินมันชอบแบบ
ได้ประมาณสี่ห้าเที่ยวนี่แหละจำไม่ได้แล้ว
มันชอบอะไรนะ มันชอบติดอยู่บังฝุ่นอ่ะ เออ นั่นแหละคือปัญหาของมัน
ก็ล็อกแล้วเนาะ
อ่ะ โอเคครับก็
กลับไป เดี๋ยวกลับไปนี่แหละ
บายบายครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวช่างเมย์ก็จะเตรียม
กลับไปล้อยังไม่รู้เลย
ไล่เชื่อมเต็ม อันนี้ไล่เชื่อมเต็มใช่ไหมคันนี้
ไม่เกินห้าเที่ยวหรอก เออ